สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนิร์สนะคะ วันนี้คุณครูเนิร์สจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นั่นเองโอ้เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย ทีนี้เราก็เปิดไปหน้าที่ 18 ค่ะ เล่มนี้เนาะ เราทำไปเยอะแล้วใช่ไหม เปิดไปหน้าที่ 18 เดี๋ยวนะครูขอหาก่อน18 เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ย มีทั้งผักและก็ผลไม้ใช่ไหม เด็กๆรู้ไหมว่าไหนคือผัก มะเขือเทศเรามาดูทีละอย่างดีกว่า อันแรกเป็นวงกลมวงกลมมีสีแดงมีขนอย่างนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลไม้ นั่นก็คือเงาะนั่นเอง เงาะนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า rambutan rambutan เงาะนั่นเอง ต่อไปอันนี้ค่ะเด็กๆ เป็นกลมๆลีๆสีเขียวก็มี สีเหลืองก็มี รสชาติหวานก็มี รสชาติ หวานเปรี้ยวก็มีนะคะ นั่นก็คือมะม่วงนั่นเอง ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า mango mango ต่อไปนะคะ อันนี้เขาอยู่แบบเขาเรียกว่าเป็นฝักนะ มีเปลือกหุ้มอย่างนี้ มีหลายๆเม็ดเรียงกันเลย ใช่แล้วนั่นก็คือข้าวโพดนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้าวโพดนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า corn corn เหมือนแบบป๊อปคอร์นเลยใช่ไหมคะ จริงๆภาษาข้าวโพดเนี่ยก็คือ corn ต่อไปอันนี้ลูกกลมๆ มีสีแดงค่ะเด็กๆ เป็นผักนะ อันนี้เป็นผัก มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ ภาษาอังกฤษอ่านว่า tomato tomato ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ย โยงเส้นจับคู่เมื่อผลไม้กับผักเนี่ย โดนปอกเปลือกหรือโดนใช้มีดหั่นแล้วเนี่ย ข้างในเขาจะเป็นยังไง เรามาดูกันทีละอันดีกว่า เงาะ เด็กๆคะเวลาเราทานเงาะเนี่ย เราจะต้อง ปอกเปลือก เอาเปลือกมันออกก่อนใช่ไหมคะ เมื่อเอาเปลือกออกมาแล้วเนี่ย เขาจะอยู่ในรูปร่างไหนดี อันนี้ข้างบนนี้หรือเปล่า เป็นเม็ดเรียงๆสวยๆ หรือหั่นออกมาเป็นแบบนี้ เอ๊ะ หรือว่าเขามีลักษณะแบบนี้นะ หรือเขามีลักษณะแบบนี้คะ ใช่แล้วค่ะ เงาะนะคะ เวลาเราเปลือกออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นเนื้อเงาะตรงนี้นะ แล้วก็จะมีเปลือกเนี่ย เปลือกเงาะให้เราถือเอาไว้กัดกินนั่นเอง กัดกินเนื้อตรงนี้ ไม่เด็กเจอส่วนของเงาะแล้ว เราก็ ลาก โยงเส้นลงมาเลย เด็กๆมองเห็นไหมเนี่ย เด็กๆลากเองนะคะ ต่อไปนั่นก็คือมะม่วงค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะมะม่วงเนี่ยเด็กๆเคยเห็นตอนที่เขาหั่นหรือปอกอะมีรูปร่างลักษณะแบบไหนบ้างนะบางทีก็เป็นชิ้นใช่ไหมบางทีเขาก็จะหั่นเป็นแบบลูกเต๋า คุณครูพูดแล้วเด็กๆคิดว่ารูปไหนคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆมะม่วงเลยเวลาหั่นแล้วเนี่ย หั่นแล้วรู้เลยว่าเป็นมะม่วง อันนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากเลย ว้ายคุณครู มือไม่ตรง โอเค ต่อไปนั่นก็คือ ข้าวโพดค่ะ อันนี้ที่คุณครูบอกว่ามันเป็นฝักใช่ไหมคะนี่เปลือกของมันบังไว้อยู่ ข้างในอาจจะเป็นเม็ดเรียงสวยๆเลยนั่นคือข้อไหนคะเนี่ย ข้อข้างบนใช่ไหมคะ พอเราปอกออกมาแล้วจะเห็นเม็ดเรียงสวยๆแล้วเราก็ลากเข้าไปเลยปุ๊บ ทีนี้เหลืออันสุดท้ายแล้วก็คือมะเขือเทศ เหลือมะเขือเทศนะคะ ก็คืออันนี้นั่นเอง เด็กๆคิดว่ามะเขือเทศน่ะ เขามีรูปร่างลักษณะแบบไหนคะ ถ้าหั่นออกแล้ว ถ้าหั่นมาแล้วน่ะ ก็จะเจอเม็ดอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งเนื้อแล้วก็เม็ด เม็ดของมะเขือเทศเนี่ย เราสามารถทานได้นะคะ มีประโยชน์ด้วย ทีนี้เราก็โยงไปเลย และเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะตรวจดูนะว่าเด็กๆเนี่ยโยงเส้นถูกหรือเปล่า และสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ